สวัสดีค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนี้ นักศึกษาระดับ ปวส หนึ่ง บริหารธุรกิจและช่างอุตสาหกรรม นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์งานธุรกิจและบริการ วิทยาศาสตร์งานเครื่องกลและการผลิต แนวทางการเรียนระดับ ปวส หนึ่ง บริหารธุรกิจ ศึกษาและปฏิบัติวิทยาศาสตร์งานธุรกิจและบริการเกี่ยวกับไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและสำนักงาน สารละลาย ปฏิกิริยาเคมี สารเคมีในชีวิตประจำวันและสำนักงาน สารสังเคราะห์และผลิตภัณฑ์ การใช้พลังงานเพื่อขนส่ง การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และการประยุกต์ใช้งานอาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่นการปรับปรุงบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า การประหยัดพลังงาน การดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน แนวทางการเรียนระดับ ปวส หนึ่ง ช่างอุตสาหกรรม ศึกษาและปฏิบัติวิทยาศาสตร์งานเครื่องกลและการผลิตเกี่ยวกับเวกเตอร์ แรงและสมดุลของแรง การเคลื่อนที่โมเมนต์และทอร์กโมเมนตัม สมบัติของแข็ง ของเหลวและแก๊ส ปริมาณสารสัมพันธ์ความร้อน ปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานอาชีพสาขาวิศวกรรมได้ ขอขอบคุณความไว้วางใจ ของผู้ปกครองเราจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดี